สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนดาวน์โหลดเกมฟรีนะครับ ให้พิมพ์เข้าไปใน 4shared นะครับ โหลด 4shared มาก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์ แล้วก็กดค้นหาครับ นะครับ ให้เลือกอันที่เป็น 2222 เนี่ยครับ ให้กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ มันจะได้ แบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็กดเข้าไปครับ แล้วกดเข้าไปที่เกมนะครับ แล้วก็ดูเกมที่เสียตังค์ที่จะโหลดนะครับ อย่าง Minecraft นะครับ ตัวอย่าง นี่ ปกติใน Play Store มันเสียตังค์นะครับ แต่ในนี้มันฟรีครับ แล้วก็กด ตอนแรกมันยังไม่มีเปิดนะครับ มันต้องให้ดาวน์โหลดก่อนครับ แต่นี่ผมดาวน์โหลดมาแล้วครับ พอดาวน์โหลดเปิดครับ มันจะให้เราติดตั้งเองนะครับ ต้องเข้าไปตั้งค่าเปิดความเปิดไม่รู้จักที่มาก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะติดตั้งไม่ได้ นะครับ GTA Vice City GTA San ก็มีครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ